สวัสดีครับผมครรคิต คนภูเวียงครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับคลองปลาดุกครับพี่น้อง คลองที่เคยมาตกปลาดุกนะครับเนี่ย นี่ครับ บ่ได้มาโดนแล้วครับมื้อนี้เป็น มื้อแรกครับเนี่ย หลังจากที่ลงคลิปไป ที่ว่าปลาดุกเขาดีๆแล้วครับ มาเลยบ่ได้มาอีกจากเทื่อ มื้อนี้ก็เลยมาเปิดประเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้น้ำลงคักเนี่ยครับเนี่ย น้ำลงขนาดเลย แต่ว่ามีผลงานพี่น้องบ่ทันได้ตั้งกล้องเลยพี่น้อง มีผลงานแล้วเด้ นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่เลยครับ นี่ครับ มีผลงานมาแล้วแต้มหนึ่งครับเนี่ย บ่ทันได้ตั้งกล้องเลยพี่น้อง พอลงไปนี่กระชากเลย เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกครับเนี่ย พี่น้อง ก้อนขี้ฝาก้อนนี้ นี่เนี่ย ก้อนขี้ฝาก้อนนี้แหละนะ มันได้ตกกินเนี่ย นี่ครับ เมื่อกี้ได้ลุ้นครับ กินพร้อมกันสองทางเลยครับพี่น้อง เอาพร้อมกันเลย สองตัว ได้ตัวเดียวครับ เอาบ่ทัน ที่สองพี่น้อง มาเลยครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วครับ ได้ยินเสียง มันมีไส้ มีไส้ ยกขึ้นรถ โอ้ย ปลาค่อบ่ ปลาค่อ ปลาดุก เอายกไปพี่นะ ลูกพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ใส่งามครับมื้อนี้ มีแต่ใส่งาม ใส่คือยังเฮาได้มื้อนั้นเลยวะ นี่นะ กดกัน
ไปทางพุ้นครับ
อยู่ปะ
ไปทางพุ้นครับ
อยู่ปะ
ไปทางพุ้น
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ พันป๋องก็มาแล้วครับ ตัวหนึ่ง ปลายังบุ ปลาดุก เอา โอ้ ตัวพ่อปิ้งนะ
อันนี้ก็เสียวได้
ดูนี่ครับ รุ่นปิ้งพี่น้อง เดี๋ยวไปปลดตัวพุ่นกัน ตัวนี้รุ่นปลาดุกนา รุ่นปิ้ง ต้องใส่ครีมเด้อ สองหมา
กินไส้เดือนตัวนี้
จากโล
ข้างหลังมัน
ทาง
ความมันผ่านตลาดน้ำแล้วหลวงอ่ะ
เขาสั่งอหย่างอยู่อะ อ๋อเลยตลาดไป
บอกว่าได้เขาตรงนั้นนะครับทางเขาน่ะ เขาทางหมองสะพาน
เขาคางสะพานเลย
แมนหาสะพานเลยครับ
มันตกแถวไหนบุญเอ้าอยู่แล้วแท้บ่อยู่บัดนี้บ่อยู่บ่มีหม่องอยู่ปะ <laughs> บ่อยู่นี่บ่มีหม่องอยู่ปะโกงบัดนะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วพี่น้อง ตัวที่อะไรวะน่ะ
วันที่สอง
งัดไปโหด พันอันนี้พันหนักเลยนี่ เฮ้ยข้างปุ่นก็เอาบ่
อ๋อทางผีใส่เนี่ย ทางผีเลี้ยงแต่เดือน
ใส่ย่าง
มา ไม่แล้วพี่น้องตัวที่ เท่าไหร่วะ
ตัวสี่
ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ครับนี่ ใส่งามๆ
กำลังงามนี่บ่หน่อยบ่ใหญ่
ใส่กำลังปิ้ง ใส่กำลังปิ้งพี่น้อง
บอกแล้วขั้นเดียวก็เสียวได้
เฮ้ยขอเงี้ยงมันมาบ่ ขอเงี้ยงมันมาเดี๋ยววะ ขอเงี้ยงมันมา โอ้เข้าปากอยู่
เขาบอกอยู่ อยู่ว่าแลนสากก่อนสิ
พี่น้อง ใส่งามๆ
เจิมหลอกไหม
คือลองมาโอ้โอ้โอ้เอาแม่เอาแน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 ่อยู่นั่นติ๊กติ๊กอยู่นั่น นั่น
มาแล้ว
อยู่แล้วพี่น้อง ตัวนี้หาเอา บ่ได้ใส่กระชังอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ย มันเข่าแล้วเจ้ย <laughs> ปลาเข่าแล้ว พูดล่ะโอ้ใส่งามเลยบ่เนี่ย พี่น้อง ปลาเข่าพร้อมกันเลยครับเนี่ยใส่งามๆ
ใส่เก่งๆเลย
เดี๋ยวปลดกันพี่น้อง ช่วงมันเข่านี่เฝ้าต้องเฝ้าเอาพี่น้อง
มันมาเป็นแก่งนี่
มาเป็นฝูง เป็นที่จังเมือนกับมวนกุบแล้ว
ไม่3-4ขั้นยกขึ้นมาปลดกับท่านดิ
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวภาพอยู่
มันนี่บ่ได้ ฝ่าก็มาแล้วว่ะ ฝ่าเอ้ย ครับผม
เอาเม่นอีกจิ้งหรีด
ใส่ซ้ำกันเลยครับงามๆ
เม่นอีกจิ้งหรีดด้วยจี
กิริดเลย
เม็ดต้องหันใส่เดือนอันแรกอันนี้เม็ดที่สองจิ้งหรีด
อันนี้กิริดด้วยนะ กิริดเขาด้วยมันเนี่ย
ยันไปเงี้ยอีกขางคล้องมันดิ
ย่านของอยู่กลางทาง
มันเจิด
อันตรายเลย
ย่อมสายดีกว่าจี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง ไม่แล้ว เอา เฮ้ยมา
เอาที่
เอา
เอาหมอเดี๋ยวเปิดกล้องสิ
นี่เปิดไปวะ เปิดแล้วเปิดแล้วยกขึ้นเลย มาแล้วครับกินเลี้ยงกันเลยว่าท่านได้เอาเงียลงอยู่พี่น้อง สองขั้นเพิ่งเอาลงตัวหนึ่งขั้นนี้เนาะ ขั้นนี้ก็เพิ่งเอาลง บนตัวที่หกแล้วมา ตัวงามๆเลยมือเนี่ย บ่มันได้กินฝนเนาะ เนาะ
ไอ้คนดีมาก
ไอ้คนนี้มากมันขึ้นเลยขาเลย ปลากินนั่นนี่เว้ย ปลากิน กินดี เป็นขึ้นมานั่นเลย นี่เป็นขึ้นมานั่นละเจอ
ทางบ้านมัน นี่แล้วยิ้มเลยทางบ้าน
ไม่แล้วพี่น้อง ตัวที่หาตัวที่หกกูได้จำมาเลยแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว สองฟังเลยครับมือนี่ ลงสองฟัง งาน โอ้ยใส่งามใส่กำลังปิ่ง มาเข้าพี่รถเฮา ปดที่นี่เราเป็นยังไงมาพี่เราไป
ใส่ปิ้งตัวนี้
ใส่ปิ่งเนี่ย
กำลังปิ้งแห้งๆดีสิ
แม่น
ตัวใหญ่ไปปิ้งมาแห้งก็สิ
เอาเยอะเอาเป็น ทำปลาดุกหน้าเนาะ ว่าบ่
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย
อยู่บ่ปอง
อีเกียบินต่ำ <laughs> เอ้า
แม่นบ่ มันนี่เจ้าของเตะ
มาเอามาเฮ็ด
เจ้าของเตะมัน
บ่ บ่หนานะ อีเกียมันก็แม่นอยู่เด้
โอ้ แม่นแต่ว่ามัน งามเลย ไปมือหันเอาอีกแล้วเนี่ย ดึงลงไปมือหันครับเนี่ย กินเสยมัน ดึงลงไปปุ๊บกินเลยโอ้ตัวใหญ่เด้ตัวนี้ สายสันสายสัน
บ้องของกัน
เด้
อันนี้คือต้องตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไอ้นี่นะ ไม่ได้ โอ้ยยังโอ้ยยังให้มันหักรถ ตัวใหญ่ เดี๋ยวปลาจะหลุด ตัวใหญ่
ขาด
ฮะ ขาดเลยติ นี่ตัวมันใหญ่ ปุ๊ล่ะ ขาดพี่น้องเบ็ดกะหัก
เฮ้ยซ้อมได้ซ้อมได้
พันเอานั่นพัน
ซ้อมได้
เอานั่นพันเอา ป้าแต่สายเนี่ยขาดเลยวะ โอ้ตัวใหญ่พี่น้องสายขาดเลย ได้มาอีกแล้วพี่น้องโอ้โหฝ่าเหลี่ยมก็พร้อมกัน เวลาเข่าพร้อมกันนี่ครับเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น จะหักเครื่องอีกที
กิริได้หลายบ่
ใช้เดือนตัวนี้
อ๋อเรียนบ่
ใช้เดือนรวดเลยนี่
แสดงว่า เริ่มกินข้าว อีหยังก็ได้แล้วมั้งรอบนี้
ใช้เดือนยังอยู่เลย
แต่ว่าเสียงคน
เนาะ
ตัวงามเนาะตัวแบบเลี้ยงหุยเลย ทิ่มนี่นั่นรถ กดหัวไว้กันเด้อ กดหัวไว้
ตบบ้องหูมันเด้
โอ้ลั่นเลยดิพออยากไรดิ
เออตบไว้เลย
เออ
หนักกรอบคนนึง
เฮาต้อง
ปลอดภัยก่อนดิ
แมน
จะเดือนยังท่านหลอนอยู่
ตัวที่เท่าใดล่ะ
ขาดติดเบ็ดก่อนดิ
โอ้ตัวที่อะไรกูนี่
ลืมแล้ว
บ่ได้นับเลยเศ
ถามว่าจะต้องถามว่าต่อไปว่าจะ
ร้านับเลย
โลแล้ว
ผมเศร้านับไปแล้ว
ก็ไม่ยังไงลง
เดี๋ยวครับ
ตรงไหนว่ายึด
ฮะ จงไว้กันจงไว้กัน โอ้ตัวเงางามเลย เดี๋ยวพี่น้องรถมา
ลงมาสิ
โอเคกินพร้อมกันครับบัดนี้ กินสองฝั่งเลยพี่น้อง เอ้ยเบื้องฟังพุ่น เออมาเดี๋ยวว่าพี่โอ้ตัวนั่นบักไงเลย เออพี่น้องเอ้ย
คันเบ็ดพาน
สองฝั่งทายน้ำกับว่าท่านพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะสิปลด
อ้าวตก
ร้อนเสียงกระดิ่งเลยดิ
ทายน้ำกับว่าท่าน
ใจเย็น
เอาสิเพื่อนหักแต่หักเฉย
เออ
ฟังเบ็ดหักว่ะ
มันอีกแล้ว ไม่อีกแล้ว
เอาคือหักไงใช่ป่ะ
เฮ็ดหยังตาแข่บ่
เบ็ดสั่งในลาซาด้า
อ๋อ
เอาคือหักไงใช่ป่ะ
เน้นประหยัด
อย่าพักอย่าพัก
ปั๊บมาเดียว
สั่งมาจากเมืองจีนห้อง
พวกเดียวหักเฉยเลย
เอามันนอนรถ
จะลง
เน้นปริมาณตรงนี้มันเน้นคุณภาพ พอได้ใส่
โอ้ยมันแข่
นี่หักสนิทปั๊บหักเฉยวะนี่ไหม เอา
ใช้เยอะมากทั้งขก
ก็หนีบประเดี๋ยวหักเกาะเลยวะเนี่ย
มันใส่ไปตกน้ำก้อยดู มันเส้นนี้มันแดกมันเลยเปาะ
แสดงว่าถ้ามันบ่ห่างอะบ่ได้เปลี่ยนหมากบ่
เพราะมัน เห ล็กมันบ่กล้าไง
ออก
เหล็กบ่เหนียว
บ่
เหล็กมันกรอบมันใส่คาร์บอนไง
เออ มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
เออเป็นคาร์บอนหลายโพด
โอ้แม่นรถลาซาด้ามันเป็นเหล็กชุบ
เหล็กจีนแดง
ใส่ระเบิดขึ้นนี่ ใส่ระเบิด
แน่นะ
นี่เจ๊หน่อยไหม
ห้อยห้อยห้อย เอาบ่ทันแล้วเอาบ่ทันแล้ว
เนี่ยของอยู่ไกลโดดไกลเนี่ย
โดดคุบเลยดิ
พี่น้องเวลาเข้ามากะเข้ามา พร้อมกันครับเนี่ย
อยากใส่เบ็ดใหญ่หรอกมันใหญ่ผดสิ
เริ่มหนักแล้วพี่น้อง น้ำน้อยเอาแล้วพี่น้อง
เอาข้อตัวนี้
อุ้ยปลาคอ
เฮ้ยปลาคอใหญ่
บาด
ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ ปลา
นี่
พี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่ พันกึมเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพันกึมเอ้ยปลาคอมือนี่
นี่มันก็ใหญ่ตัวนี้
ปลาเถอะ
ไอช่อนเข้าเลยดิ
ช่อนเขา
แปะสะดิ
กึมนี่มากขนาดนี้แนวนี่
เออปลาคอใหญ่นี่ สิได้ต้มอยู่นี่เด้นี่
กินเป็นบ่น้อยขี่รถเก๋ง
ขี่รถเก๋ง เนี่ยบ้านเฮาล่ะ คนบ้านเฮา
โอ้ มันหมากเบ็ดดีแน่หน่อย มันบ่ปอ
ป๊าบ
กินเลิกเลย
มันเหนียว มันเข่าแต่ปากมัน
อยู่ขนาดเลย
บ่ขอดปากมันไว้เนี่ย
เถอะ เงาเลย <laughs> ขอดปากเต้นออกเลย
มันมีปลาคอแล้ว
ก็นี่เราเต้น เห็นแล้วปะ
รถคันคุณมาถึงทางนี้เห็นบ่
อยู่ปะโอ้เป็นตาแห้งใช่ปะ คือเป็นตาตัวใหญ่แท้ว้าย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 อย่าเอาไปไปหักแล้วไปหักจับจับเส้นจับใส่ <laughs> ปาง ไปหักแล้ว
เออเห็นน้อง
อ๋อพี่น้องไง ติดมีแต่หลุนงามๆคมหวนไว้ ใส่งามๆเลย ไปตกอยู่ แพร่บางบันก็บ่ได้คักปานนี้นะ
โอ้ยอันนั้นเขาไปให้อาหารปลา
โอ้อันนั้นเขาต้องเซ็นเซอร์นะครับว่าไป
บอนไปเก็บขยะ
ช่วงนี้ต้อง ตัดออกจังหน่อย เดี๋
ไปเก็บขยะให้เขาสิ
เอ้า
ยวให้ว่าผาดพิง
อืม
ได้ครับ
ทางบ้านยิ้มเปื่อยแล้ว เห็นคลิปนี้ยิ้มเลยเด้อ
ยิ้มลั่นเลย
มือเดียวนี่นี่สิ ยังอีกหลายมืออยู่เลยจี
ปาดมัดไว้อย่างดีตัวนี้
มัดไว้ยังดีเลย
ไม่ได้แล้วมันโดดหนีเลยสิ
เฮ้ย
นี่ครับ คันนี้มีอาการพี่น้อง นี่ คันนี้มีเงี้ยๆพี่น้อง นะ พี่น้องเบิ่ง ครับ มีอาการเงียบๆครับ เนี่ยเอ้า อยู่เฉยทั้งปุ่นครับเอาทั้งปุ่นก่อน
เอาแล้วหมุนฟันดิ
<laughs> ทั้งพี่อยู่ครับลากพี่เลย ลากมาลากมา
ยังตัดหักสิ
<laughs> บ่มา ลากขึ้นฟังรถ คันนี้หักไปแล้วครับเทนึงต้องลากขึ้นฟังพี่น้องตัวใหญ่ก็เบ็ด ปังโอ้ยติด คือปลาคอแถววะ ปลาดุกนี่ ครับต้องลากขึ้นฟังพี่น้อง
อุ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
<laughs> คันมันยกขึ้นเรียบร้อย
ขั้นไหนขั้นไหน
คันเด็ดไอ้ด้วน
เดี๋ยวนี้
<laughs>
ตัวนี้เหรอ
พี่น้อง ติดขั้น บัวสมบูรณ์มาได้ครับ
ตะกี้มันกัดสมบูรณ์แล้ว
<laughs> แต่ก่อนกันมันแต่ก่อนนี่ก็ 1.8 ตอนนี้เหลือ 1.6 แล้วก็ช่างขึ้น
กระช่างก็ยีลงมาได้เลยนี่ หนักแล้ว
เริ่มนักก็ได้ครับ ไปยกมานี่กระชังขาดเสียกขาดที่ว่าไงวะ
ว่าย <laughs> อย่าว่าเขา
เสียกเข้าไปเปลี่ยนใหม่อยู่ เสียกมันก็ยังมันหน่อยไหมเสียก
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดมากกับศูนย์เลยแหล้ว
นี่เห็นไหมเสียกนี่ไหม
เกือบติดกระซังมามันหน่อยเนาะ
เสียกกระชัง
ขาดพุทธทีเดียวดิ <laughs> ไปอย่างโดดน้ำเลยดิ
เรียบร้อยเลยเด้ กินเลยกระชัง โอ้ต้องเอาลงเลย อยู่แล้วครับพี่น้อง
จอบหลายเทือแล้ว
<laughs> นี่ครับ กินต่อเนื่องเลย นี่พี่น้อง ตัวยังงามเลย ตัวงาม
โอ้เหลืองไม่ดีเด้
เลี้ยงหุ้ยเป็นปลาดุกหน้าพี่ ยังว่าเป็นปลาดุกหน้าคนเนี่ย
ก็ย่อ
งามเนาะใช่อะ
อืม
เลี้ยงเป็นปลาดุกหน้า
ไม่
โอ้ย ยังได้เบ็ดเกาะมือ
ระวังแต่เงี่ยงดิ
เบ็ดเกาะมือมันดิ่นนี่แห้งหนักเลยเลย
เบ็ด
บ้านเนี่ยเอากระชังลงน้ำเลยพี่น้อง ใส่อีกรอบเลย ใส่งามๆ
ลืมไปว่าเบ็ดตั้งบีสองดอก
สองอันดิติดนี่ มันดิ่นเนี่ยเอา หวย
<coughs> บัด
แห้งฝังเลิกไปเลย
เอาลงอยู่บ่บ่ต้องเอาลงดอก
ไม่ต้องเอาลงละ
โอ้ยหลายแล้ว
ย่าน
เอาน้ำหาดเอา
นะครับ วันนี้บ่ได้ลงแล้วครับมันหนัก ย่านกระช่างขาด ย่านเชือกขาดไว้นั่นแบบ
มาเดี๋ยวประคอดูดอกสิ
เออ
นะครับบ่ได้เอาลงน้ำแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวเสียกยันเสียกขาดครับเสียกที่มากับกระชังนี่มันเส้นหน่อย อยู่พี่น้อง
รู้แล้วบ่เนี่ย
เออฟังนั่นก็อยู่ฟังนั่นก็อยู่ สองฟังเลยครับเลย คุณครับ เอาคันนี้คันนี้ครับคันนี้เดี๋ยว โอ้สอง
ตายตาย
เอาเลยพี่น้องเดี๋ยววางกล่องกัน แม่ตินสองขั้นผู้เดียวสองขั้นครับพี่น้องนี่
เอาอันนี้ร้อยแล้วนี่ฟังนี่ฟังหน่อยนี่
พออยู่ว่าหนักขึ้นใช่ไหม โอ้อยู่ยกได้อยู่สั่น เดียวสองขั้นพี่น้องกินพร้อมกันสองขั้นเลยครับ
เอา
กับเสียเจ๊
ว่า เอา
วัดสองขั้นเหรอ
มากับมาพร้อมกันเนาะ
ผู้เดียววัดสองขั้นเลย
เอากล่อง
ว่าอวยพรตัวที่เห็น
เออเดี๋ยวข้าเจ้าอีมา ตก
เอาจะดีลงน้ำเลยดิ <laughs> อยู่มีอะไรสิ
พี่น้อง เดี๋ยว ข้าเจ้าสิเห็น
สามขั้นซ้อนดิ
เดี๋ยวข้าเจ้าสิเห็นเขาจะมาตกไม้แตก
ไม้แตกดิ
เอามาสั่นมาเอาอีหยังกันนี่ ถึกแล้วเด้ล่ะ
กินพร้อมกันเลยครับพี่น้องเอ้ยสามขั้น เฮ้ย มันกินขั้นไหนมันไปของตัวเนี่ย
มันไปของ
เออ ของจังไหนล่ะ อย่าใส่มือเดี๋ยวกดหัวไว้เลย
อ๋อ
มันพัน เงี่ยง
เอา เอาออกก่อน
เอารถ ปลดไว้รถ
เออเรือมา
โอ้รถเถอะว่า
เอา
นี่ตัวหนึ่ง
เอาตัวนี้ก่อน สองมือ
ต้องเอาผ่าคนหนูเนาะ ขั้นพุ่นบ่
งั้นเสียงรถ เสียงรถที่
ขั้นพุ่นขั้นพุ่น
เฮ้ยปอง
ไป
เอาขึ้นมาให้มันเบิด
โอ้เอาแล้วพุ่นพี่น้อง ขั้นพุ่นเพี่ยสี่ขั้นเลยครับสี่ตัว กินแล้ว <laughs> ตายพี่น้องเอ้ยมาได้เข้าพร้อมกัน อันเนี้ยสินพี่น้อง สี่ขั้นเลย ตัวนี้ ปลดพันได้สอง เป็น โป๊ะอะไรเนี่ย
มาแล้วจ้า
เอาไว้ไกลๆก่อน
พันกันมันพันกัน
กองกันนี่
เออ
เห็นพี่น้อง คันหนึ่ง เป็นครับ
ซอย
ปลดพันแล้วอยู่
ทับหน้าร้านหอดเท่น
ทำหัวรถกลมข้อรถ
อือฮึ ที่อาร์ซีด้วยบ่
เออ
บ่หักดอกอย่าไปจับมันเด้อตัวนี้
จะอัดไปดู เออว่าบริหารจัดการ ตั้งแต่ตกแรกแล้ว
เอ้า
ติดสองเลย
เอา
สุดยอดเลยว่ะ
มันดูดเข้าไปสองตัวเลยสิ
อยู่บ่วะเนี่ย เออ ดูดเข่าสองตัวเลย เลิกเลย เลิกเลยบ่
อืม
เลิกยังไงกับ ขีบงัดออกมา ดีนะที่มีครีม ครีมมันดีอย่างนี้
ใจเย็นใจเย็นหักบิดดิ
แต่ว่าหันอย่างนี้
โอ้ยลืมไปว่า
แต่ว่าหันอย่างที่ได้ซุ่มเนี่ย
โอ้ย มา อยู่หัวนี่แหละ
เออ
เอาไปพูดอะไร
เอาพี่เอาพี่เอาใส่กล่อง เสียเกยมาหมานขนาดพี่น้องเลย ไงร่อง ลาบปลาดุกเด้อไงร่องนี่ ไงท้องอู้ท่านไหนลั่น ไงท้องหมานี่เราไงท้อง
อ้าวมันไปติดหม่องใดมันละปอง
ว้าวกูละเอียงกูละ
อ๋อปากอยู่
เอาปากเด้อ
อืม
ตามกฎ กติกา
โอ้ยบ่ต้องยากมันหลุดเด้อดิ
ขอเลิกคนนี้สิ
อืม ตายหมากเวกยังบ่ได้เอามาอยู่
มีอยู่
โอ้ยอยู่นี่หลายเลย
เป็นกล้อง เป็นกล้อง
แต่ว่าต้องเลือกกล้องเอาเลย กล้องเกาะกระป๋อง
อืม
ไม่ลงคักแท้ รอดบ่ล่ะครับ
เอาปากกะสิออกเลย
แน่ใช่มัน หน้าแตกไปเลย กินพี่น้อง โลกมาไปยังคักเลยครับเนี่ย นะครับ พี่น้อง ปลากำลังกิน แต่ว่าต้องลุ้นว่ามันสิตกบ่เนี่ย อันนี้พัดขี้ฝาหนีไปทั้งบ่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝนนี่ตกแล้วพี่น้อง นี่ครับผลงานของมื้อนี่ โอ้ ได้หลายโลอยู่พี่น้องนี่ ปลาดุก หลายโลอยู่ครับ เป็น 10 โลได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมาฝนตกทีเดียวเลยมันนี่ เอากล้องบ่ทันครับ เอาโทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์บ่กันน้ำ <laughs> หรือถ้ามันบ่ตกจังใดค่อยสิถ่ายต่อพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ถ้าจังใดก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ เป็นกำลังใจกันพี่น้อง นี่ครับผม
ผมมี